สวัสดีครับวันนี้สามรอบเลยนะครับสำหรับการไลฟ์สดของผมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณหน้าวัดแล้ว และเอ่อไม่ใช่หน้าวัดในวัดตรงหน้ามหาเจดีย์นะครับ เรากำลังจะเคลื่อนย้ายนะครับองค์ พระนิรันตรายองค์นี้นะครับ เราต้องดูเลยเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยฮะที่ผมเองก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับนี่ดูเครนครับความสูงระดับ หกสิบเมตรนะฮะ กำลังจะนำพระ นิรันตราย นะครับองค์นี้นะครับ <coughs> เพื่อประดิษฐานไปตรง มหาเจดีย์ตรงนี้นะครับโดยใช้เครนรถเครนคันนี้จ้างมาแสนสี่นะครับ เพื่อที่มายกพระพุทธรูปองค์นี้เอาแต่ผมย้อนแสงนิดหน่อยโอเค ผมว่ามันเป็นภาพประวัติศาสตร์จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะไลฟ์นะบ่อยๆนะครับเพียงแต่ว่า ผมเองต้องต้องเก็บภาพความทรงจำอันนี้ไว้ฮะ
อ่าตอนนี้
จริงๆก็ตื่นเต้นนะ แอบคิดเหมือนกันว่าแบบอืมแต่ก็ยังเชื่อว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำเร็จลุล่วง
ถ้าทีมช่าง เรียบร้อยแล้วแจ้งแจ้งได้เลยนะแจ้งได้เลย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะได้ให้คณะสงฆ์นำพระสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถา
ตอนนี้กำลังผูกตรงบริเวณขานะครับ เพื่อนๆดูนะครับดูรถเครนนะครับ แล้วดูความสูงนะครับ
ก่อนพระจะได้ขึ้นสู่
ประมาณหกถึงเจ็ดสิบเมตรนะครับ ความสูงเนี่ยฮะ
เจดีย์
เดี๋ยวผมจะย้อนกลับให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
ตาม ที่
นี่
พระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็
ความสูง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 
โยมบอยท่าพระจันทร์ได้
และนี่ก็พันพระพุทธรูปตรงนี้นะครับ
ภาวนา
ผมเองก็ตื่นเต้นนะครับบอกตรงๆเลยฮะ
มีขาเตียงเลยนะจะเช้า
จะใช้วิธีการยกแค่จับเพียงแค่ขาเหรอเนี่ย
จะได้
ตอนนี้เขาล็อกเพียงแค่ขานะครับ
หลวงปู่จะ ขยับ
นี่ อ๋อตอนนี้เริ่มล็อกตัวแล้วฮะ โอเค อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็รู้สึกว่าแบบ มันน่าตื่นเต้นดี
เกิดวันศุกร์ก็อธิษฐาน
พระพุทธรูปนะครับที่ผมจัดสร้างขึ้นนะครับเพราะว่าเนื่องด้วย
นะ
หลวงปู่พัดนะครับ
ตามรำพึง
นะครับท่านเกิดวันศุกร์นะครับแล้วก็ผมก็เลยทำเป็นแบบลักษณะใบหูของท่านเหมือนคนฮะ
ตามรำพึง จะไม่ถึงปัญหา
มีลักษณะเหมือนคล้ายๆคนนะฮะหูคน
แล้วก็วันอาทิตย์พิจารณาตามถวายเลขจันทร์ประเสริฐปามาสยาปากแถลง
เขาเรียกว่าพระหูคนนะครับหรือเป็นพระสำคัญนะครับ หรือเอ่อ นักนักเล่นพระบูชาจะเรียกว่าพระนิรันตรายนะหูคน
วันอังคารตามสายญาติปากสำแดงพุธอันแจ้งตามมุบาทสะอาดตา
นะครับ แบบนี้นะประเทศไทยจะมีไม่ไม่กี่องค์ในประเทศไทยนะครับ
วันพฤหัสปัสมาธิเอราทุกตามวันศุกร์ตามรำพึงถึงปัญหา
นะครับ นี่ตอนนี้กำลังเริ่มล็อกตรงส่วนของบริเวณคอนะครับเพื่อ
ตามพระเสาร์หน้าปกยกบูชาทุกประเทศสำหรับทางป่าเลไล
ป้องกันไม่ให้พระสั่น หรือคลอนเวลาที่จะยกนะครับเพื่อนๆดูนะ
เนี่ยโยมอย่างวันนี้วันศุกร์โยมนะใครเกิดวันศุกร์
องค์นี้นะปุ๊บแล้วดูเครนนะครับ ดูเครนความใหญ่ยิ่งใหญ่ของเครนนะฮะ
อธิษฐานเกิดวันเดียวกับพระเดชพระคุณหลวงปู่นะ
โอ้โหสูงแบบ
ตามรำพึง
ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ นะครับเฉพาะเครนอย่างเดียวนี่จ้างมาแสนสี่นะครับในการยกองค์นี้นะฮะ
พระ
อันนี้ผู้คนที่เข้ามาอันนี้คือไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับใครเลยนะคือชาวบ้านละแวกแถวนี้พอรู้ว่ามีการจะย้ายพระพุทธรูปบูชานะครับเพื่อประดิษฐานที่เจดีย์นะครับ โอเคครับย้ายแล้วครับยกแล้วครับ เพื่อนๆดูรถเครนครับความยิ่งใหญ่ของรถเครนครับ ถอยหน่อยขอโทษครับ เนี่ยผมผมจะถอยมาเพื่อให้เห็นว่าการยกนั้น อืม ถ่ายรูปไว้หน่อยถ่ายรูปไว้หน่อยโก้โก้ถ่ายรูปไว้หน่อย ถ่ายรูปหน่อย โอเค เอาละครับ อันนี้เป็นภาพแรกในชีวิตผมนะ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมได้เห็นแบบนี้ <laughs> นะครับ ตอนแรกยังแอบตื่นเต้นเลยว่าแบบ เออแต่ก็สุดท้าย นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จริงๆนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะถอยมาเรื่อยๆครับเพื่อจะให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นฮะ ผมซูมไปที่พระนะครับ อืม วันนี้โชคดีนะครับที่ไม่มีฝนนะครับต้องบอกก่อนว่า อากาศอบอ้าวตลอดเวลานะครับ ไม่มีฝนผมว่าโชคดีมากๆครับ คือถ้ามีฝนเนี่ยจะทำการเคลื่อนย้ายท่านคงลำบากนะฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่จะนำท่านไปอยู่ในช่องของซุ้มประตูนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาที่วัดห้วยด้วนนะก็แวะกันเข้ามากราบสักการะท่านได้นะครับอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์จะปิดทองทำทองทองคำแท้ทั้งองค์นะครับ ให้สำเร็จนะครับเพราะตอนนี้เราลองพื้นไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือแบบ ยังไงก็ ครับ
หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อท่านปลื้มมากร้องไห้เลย
อ๋อเหรออ๋อเออคือ คือตอนนี้หลวงพ่อท่านดีใจมากๆครับ หลวงพ่อท่านปลื้มนะครับ น้ำตาไหลเลยครับ ตื้นตันใจนะฮะหลวงพ่อท่านตื้นตันใจนะครับ เดี๋ยวนะครับเรา นี่คือหลวงปู่พัดนะครับ โอ้สวัสดีครับ
พ่อท่านปลื้มใจครับปีติใจ
อ่าหลวงหลวง
ใกล้ท่านดีใจมากเลยครับ
หลวงปู่ท่านปลื้มใจนะครับที่เห็นพระพุทธรูป ประดิษฐานณเจดีย์ตรงนี้นะครับ นี่คือหลวงปู่พัดนะครับวัดห้วยด้วนนะครับเกจิอาจารย์ที่โด่งดังในยุคนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะดูนะครับสุดท้าย นี่ตอนนี้เรา เรากำลังจะ ตรงนี้นะครับ ชัดไหมเอ่ยเพื่อนๆเห็นชัดเนาะ ผมมองตรงผมมองไม่เห็นในจอมันมืดมากเลย นะครับ ตอนนี้ทำกำลังจะ นิมนต์ท่านเข้าประดิษฐานนะครับ หน้า พระปฐมเจดีย์นะครับต้องในหน้าพระเจดีย์แล้วกันฮะ โอ้สำเร็จลุล่วงทุกประการนะครับ แบบนี้ฮะที่เป็นครั้งแรก นะครับไปพอดีเลยนะ พอดีเลยนะ อืม อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ เมื่อกี้หลวงปู่พัดนะครับท่านปลื้มปิติมากนะครับ ถึงกับ หลั่งน้ำตาเลยนะครับ ท่านดีใจที่ให้ได้เห็นพระพุทธรูป นิรันตรายนะครับ อุดมโภคทรัพย์ ปุญญากาโมนะครับ ประดิษฐานตรงหน้าพระพระเจดีย์ตรงนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่คือตอนนี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ ผมมองไม่เห็นหน้าจอของตัวเองเลยนะครับต้องบอกขออภัยนี่ผมกะเอานะครับ ว่าน่าจะตรงนะครับ แต่ผมมองไม่เห็นหน้าจอเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอประดิษฐานเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนี่ถือว่าแบบ สำเร็จลุล่วงทุกประการไม่มีเหตุขัดข้องใดๆนะครับก็ สาธุเลยจริงๆนะครับ อืม นี่ ถึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเอ่อเราจะทำการปิดทองพระพุทธรูปตรงนี้นะครับ ปิดทอง ทำให้สำเร็จนะครับลุล่วงทุกประการนะครับปิดทองเสร็จก็ จะ เห็นชัดนะครับโอเคเพราะตอนนี้ผมมองไม่เห็นหน้าจอตัวเองเลยนะผมกาวนะ นะครับโอ เค ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับถือว่านี่เอาเชือกปลดเชือกแล้วนะครับ โอเค โอเคตอนนี้เราถือว่าเราได้ ทำตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะสร้าง พระพุทธรูปบูชาไว้ประดิษฐานหน้าพระเจดีย์นะครับมหาเจดีย์ของวัดห้วยด้วนเรียบร้อยแล้วครับถือว่าเป็น ที่สุดแห่งความสำเร็จในการจัดสร้างพระพุทธรูปบูชาองค์นี้ครับ อ่าแบบนี้นะครับ ผม แบบนี้เลยนะครับก็ขออนุโมทนานะครับบุญทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำบุญนะครับรวมถึงร่วมกันสาธุในวันนี้ด้วยครับ
งานเจ้าสัวไง
โอเค
นี้นะครับรู้เลยว่า
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ